สวัสดีค่ะ อัญญ่าทำไปกินไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำจิ้มจุ่มหมูนุ่มเสิร์ฟกับน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหมูที่หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนมจืดนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะ อันนี้เป็นสูตรหมักหมูนะคะ มันจะทำให้หมูเนี่ยนุ่มขึ้นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่นมลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้จะทำให้หมูเนี่ยนุ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ พอเราคลุกเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ ค่ะ เรามาทำในส่วนของน้ำซุปกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปนะคะ สูตรนี้เด็ดค่ะ แล้วก็ใส่ผงคนอร์ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ แล้วก็มาใส่ผักกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวค่ะ ผักบุ้งนะคะ โหระพาค่ะ แล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ระหว่างรอน้ำซุปเดือดนะคะ แล้วก็จะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยขั้นตอนแรกก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ใส่น้ำปลาเพื่อตัดความเปรี้ยวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปเพื่อให้ความข้นนะคะ สักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แซ่บ มาค่ะ เรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ แล้วก็ ลวกหมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ นี่ อัญญ่าขอบอกเลยนะคะว่าสูตรนี้แซ่บมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้อัญญ่าด้วยนะคะ วันนี้อัญญ่าทำไปกินไปขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย